ตัวนี้น่าจะ1,500
นั่น
กระสอบหนึ่ง
เป็นพันเลยเหรอพี่ปูนเกาหนึ่ง
อืม
โอ้
โอเคปูนเกาลงไปเลยนะครับ
อันนี้ให้ถ่ายให้พี่แชมป์ดูใช่ไหมพี่อ่ะ
กัน อืม
กันซึมปูนเกาค่ะหมดกระสอบเลยเหรอพี่หนึ่ง
อืม
นี่มันหนา15 เซนนะเนี่ย
ตรงนี้น่าจะ20
เล่วัดแล้ว15
ตัวช่วงงอนี่ลึกจริงๆอ่ะ
ช่วงงอ20ได้อยู่
เพราะว่าเราต้องเอางอลงไปลึกๆอ่ะ ต้องเทดีๆเพราะว่ากลัวน้ำรั่วน้ำซึม
กันซึม
อีกครั้งหนึ่งลุง
เทหนาเลยเนาะ
อีกครั้งหนึ่งดู
ฮะ
ได้มัน
เห็นไหมมันไหลตัวเหมือนปูนเกาะไปเป็น อันนั้นเลย รูนิดเดียวมันเข้าไปหมดเลยนะ
น้ำเวลามันซึมเหรอเนาะ
ไม่ไอ้ปูนตัวนี้ มันเป็นรูนิดเดียวมันเข้าไปหมด
คือมันไปเติมเต็มไม่ให้มันมีรูแล้วไงถูกไหม
ใช่
ปิด